มาแข่งที่รองสุดท้ายอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว เคฟ็อก gate start ครับ เคฟ็อกยัง gate start อยู่ครับ มาออกแล้ว ขณะนี้มาน้องแอนเป็นตัวนำเพชรนครเป็นตัวที่สองไทยรักสงบที่สาม ถัดไปเป็นทัพหลวงเคฟอก ที่โค้งป้ายสามมาน้องแอนเป็นตัวนำ เพชรนครเป็นตัวที่สองไทยรักสงบที่สาม ถัดไปเป็นทัพหลวง โค้งป้ายที่บอกทางตรงขณะนี้ มาน้องแอนยังเป็นตัวนำคู่กับเพชรนครขณะนี้เพชรนครเป็นตัวนำมาน้องแอนเป็นตัวที่สองไทยรักสงบที่สาม ขณะนี้เพชรนครยังเป็นตัวนำ เพชรนครเป็นตัวนำไทยรักสงบโปรทราบมีเด็กตกมาโปรทราบมีเด็กตกมา การแข่งในเที่ยวที่เก้าที่รองสุดท้ายเพชรนครหมายเลขสี่กชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดศูนย์สองวินาที ไทยรักสงบหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดแปดเก้าวินาทีเคฟ็อกหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสามจุดสองสองวินาที